ในระบบ Purchase Order เมนู พี โอ Data Entry ที่หน้าต่างอนุมัติใบสั่งซื้อ การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างอนุมัติใบสั่งซื้อ เป็นการบันทึกรายการอนุมัติใบสั่งซื้อสินค้าของบริษัท เพื่อนำเอกสารอนุมัติใบสั่งซื้อ ไปทำรายการรับสินค้า ซื้อสินค้า และตั้งเจ้าหนี้อื่นๆค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างอนุมัติใบสั่งซื้อ มีขั้นตอนการบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างอนุมัติใบสั่งซื้อนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองกรณีคือ กรณีที่อนุมัติใบสั่งซื้อในประเทศ และกรณีที่อนุมัติใบสั่งซื้อต่างประเทศค่ะ กรณีที่อนุมัติใบสั่งซื้อในประเทศ สามารถคีย์ข้อมูลได้เลยตามปกตินะคะ ส่วนกรณีที่เป็นการอนุมัติใบสั่งซื้อสินค้าต่างประเทศนั้น จะต้องคลิกที่แท็บ Rate ก่อน จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่อง Multi Currency แล้วทำการระบุรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรหัสสกุลเงิน หรือรหัสประเภทอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ จากนั้นนะคะสามารถคลิกที่ปุ่ม พี โอ List เพื่อทำการอ้างอิงเอกสารขึ้นมาทำการอนุมัติใบสั่งซื้อค่ะ เมื่อทำการอ้างอิงเอกสารอนุมัติใบสั่งซื้อขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นผู้อนุมัติสามารถคลิกลูกศรลงมาค่ะ แล้วทำการเลือกผู้อนุมัติได้เลยนะคะ ว่าผู้อนุมัตินั้นเป็นใครนะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้นะคะ รวมถึงในส่วนของเลขที่เอกสารก็คลิกที่รูปคนวิ่งเพื่อให้โปรแกรม Running เลขที่เอกสารอัตโนมัติให้นะคะ วันที่เอกสารที่อนุมัตินะคะ ก็จะแสดงเป็นวันที่ปฏิทินปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงวันที่ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ ที่ช่อง พี โอ No นะคะ โปรแกรมจะแสดงเลขที่ใบ พี โอ ขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ รวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่มีการอ้างอิงเอกสารมานะคะ และนอกจากนี้นะคะในเรื่องของการอนุมัตินะคะ ก็จะมีในเรื่องของอนุมัติ ไม่อนุมัติ และ on hold นะคะ สามารถเลือกสถานะได้ทั้งหมด สาม กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่อนุมัติใบสั่งซื้อ และต้องการอนุมัติสั่งซื้อเพียงบางส่วนนะคะ ก็สามารถระบุจำนวนที่ทำการอนุมัติได้นะคะ โดยที่ช่องจำนวนก็สามารถพิมพ์ลงไปเองได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของแท็บ More แท็บ More จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรหัสกลุ่มภาษี ประเภทภาษี ประเภทสินค้านะคะ ซึ่งโปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติค่ะ รวมถึงรายละเอียดต่างๆ เมื่อมีการอ้างอิงเอกสารมา โปรแกรมก็จะทำการบล็อกรายการให้อัตโนมัตินะคะ โดยไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะ แท็บ Rate ก็ใช้ในกรณีที่มีการอนุมัติสั่งซื้อต่างประเทศค่ะ แท็บ Description ก็จะเป็นในส่วนของการระบุข้อมูลเพิ่มเติมหรือ Description นะคะ ซึ่งหากกรณีที่ทำการสั่งซื้อ แล้วอ้างอิงมาอนุมัติ โปรแกรมก็จะโชว์ในส่วนนี้ให้อัตโนมัติด้วยนะคะ เรียกได้ว่าที่หน้าต่างอนุมัติใบสั่งซื้อนั้น แทบจะไม่ต้องคีย์ข้อมูลในส่วนไหนเลยนะคะ เพียงแค่อ้างอิงขึ้นมาตรวจสอบรายละเอียดต่างๆเท่านั้นเอง หลังจากทำการตรวจสอบแล้วจะอนุมัติไม่อนุมัติ หรือ on hold ข้อมูลเอาไว้ก่อนก็ได้เช่นกันนะคะและนี่จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างอนุมัติสั่งซื้อ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลหรือตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อเป็นการอนุมัติใบสั่งซื้อค่ะ และนี่คือตัวอย่างการทำรายการอนุมัติใบสั่งซื้อในระบบ Purchase Order ค่ะ